กระเด็นไปหน่อยกระเด็นหน่อยโอ้เรียบร้อยแชงตายครับผมนะโรเจอร์อู้รุดช็อกเรียบร้อยโรเจอร์ตุยไปแล้วฮะ เด่นไปซะเรียบร้อยกราฟหายแล้วครับผม อู้รุดช็อกครับผมเรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งฮะ ดอทมิดก็เอากำหมัดไปทีฮะ knockback หน่อยเรียบร้อยฮะ งั้นก็ไปวิ่งมาใหม่ซะเจอไปฮะ สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมาเล่น gameplay ในส่วนของ S-Bear ครับผมฮะ เซราฟิม S-Bear นะครับผมหมัดเขียวนะครับผมเลยเคยลงคลิปไปแล้วรอบนึงนะฮะ วันนี้ผมไปฝึกเล่นมาใหม่นะครับผมนะผมจะมาแก้มือกับคลิปที่แล้วนะครับผมนะ ก็ S-Bear ผมเวลที่ 85 นะผมใส่เหรียญ2ฟรีนะครับผม ไปเราไปดู gameplay กันเลยครับ
ดูหน้าอ้วนขึ้นกว่าเก่าเลย
攻撃開始。
อ้าวใครผอมมาทำงานหมดแล้ว
มาครับผมเกมแรกอยู่กับด่านโอ้โหโคลอสเซียมด่านนี้เล่นโคตรยากเลยนะครับผมนะ โอ้อัดคลิปทำไมเจอมาด่านแบบนี้นะผม S-Bear ผมค่อนข้างยากนะ skill 1ใช้ยากเพราะมันอยู่ไกลนะครับ ก็ skill 2อู้รุดช็อกไปก่อนกระเด็นไปก่อนรุจินะฮะ ถ้ากระเด็นแล้วเราก็จะเป็นอมตะ3ฮิตนะครับกระเด็นไปอีกทีฮะ โอ้โหโดนอะไรโอ้โหโดนแชง โดน combo ซะได้ไป อุ้ยถอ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 ย ตบไม่โดนนะกระเด็นไปหน่อยกระเด็นหน่อยเรียบร้อยแชงตายครับผมนะ โอเคเราจะเก่งเมื่ออยู่ในธงนะครับผมนะ โจมตีศัตรูอยู่ในธงเขาจะเด้งเลือดด้วยนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวรอ โอเคโอ้โห โรเจอร์อู้รุดช็อกเรียบร้อยโรเจอร์ตุยไปแล้วฮะ โอ้โหเจอน้องหมีเข้าไปนะครับผมใครๆก็ชอบหมีนะครับ ส่วนตัวผมก็โอ้โหกราฟเราสู้ได้อยู่นะถ้ามีไฟนะฮะ เอาแล้วทำไม ไฟผมไม่ติดเรียบร้อยแล้วเนี่ยตายเลยโอ้โหตุย งั้นก็ เด่นไปซะเรียบร้อยกราฟหายแล้วครับผม ส่งกราฟกลับบ้านนะครับผมนะ โอเคฮะ เพิ่ม cooldown ศัตรูด้วยนะครับผมนะ skill 1นะฮะ โล่แตกสักตัวยังหลุดช็อกฮะ ดอทมิน มีใครสนใจแล้วโอ้โหเรียบร้อยโดนสวนนะฮะ โอ้เขาไม่ knockback เราเลยไม่ได้หาคีไม่ใช่เราเลยไม่ได้อมตะนะครับ มาฮะใครก็ได้ตัดโลกกราฟอีก 2-3 ตัวนี้ทีฮะ อู้รุดช็อกครับผมเรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งฮะได้อาคี ได้อมตะแล้วฮะเราได้ไฟแล้วเดี๋ยวเราอัดกราฟตัวนี้กัน กราฟเลยกราฟเลยแล้วไงกราฟแล้วไง ก็มาสิกราฟก็มาสิกราฟก็มาสิกราฟดอทฮะรุจิมาผมรู้เพราะผมเคยเล่นรุจิมาก่อน น่าจะแพ้นะผมเกมนี้นะฮะ ไปไหนไม่ได้เลยฮะก็จิ้วๆอยู่ตรงนี้เลยฮะ ดอทชมิน โอ้มันตีหลายฮิตดอท โอ้หลุดช็อตโอ้โหเรียบร้อยครับผม เราไม่ได้เก็บนะเอ็นเน็กเก็บนะฮะ
継続。
ดอททามิดก็เอากำหมับไปทีฮะ
排除。
ช่วยด้วยโอ้โหกราฟมันเล็งอยู่นะฮะ ไปท้ายเกมครับผมนะฮะ เอาโซโลออกมานิดนึงฮะจริงๆโซโลก็สู้กราฟไม่ได้นะโดนต่อยทีเดียวก็แตกแล้วนะมีหรือไม่มีฮาคิก็เหมือนเดิมนะครับ
攻
จบไปเกมแรกครับผมฮะสำหรับน้องหมีฮะแพ้ไปครับ
撃開始。
มาก็มาอยู่กับเกมที่2กับ S-Bear ครับผมโหฝั่งตรงข้ามอย่างตึงเลยนะครับผมนะ เราต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะฮะ <laughs> จะรอดไหมล่ะนั่นฉันจะรอดไหมล่ะเนี่ย มีตัวไหนที่ knockback ไหมครับ เจอตัวที่กัน knockback ก็คืออมตะเราหมดเลยนะฮะ เราต้องอาศัย knockback เราจะได้อมตะมาแล้วไง เรียบร้อยโอ้โหเขาไม่ knockback เขาอยู่ในธงกระตุกเฉย ก็ตบเข้ามาไปหนึ่งทีโอ้ดอได้เฉยโอ้ตาย ไปครับผมเกิดใหม่เป็นลูกน้องหมีฮะ โอ้โห ฝั่งนั้นตบเรารัวๆเลยนะกราฟยังไม่เหลือนะฮะ knockback หน่อยเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยคืออะไรใครตายฮะ กราฟเหรอ เอสเหรอเอสเหรอเอสเหรอตัวเมื่อกี้ใช่ไหม เราไปเอารุจิกันฮะ เรียบร้อยรุจิเสร็จกราฟเรียบร้อยฮะ โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนฮะ โอเคเราถอยก่อนนะ อู้รุดจับไม่ทีโอ้โหเขาล้มหมดเสียดายจัง ไฟหายแล้วทุกคนโอ้โหกราฟรับจบฮะ ไปครับลุงธงช่วยเพื่อนกันฮะ เราต้องช่วยเพื่อนนะฮะโอ้โห โอ้ไม่ ไปเลยพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง โรเจอร์ดำเรารับมือได้สบายเลยนะครับ คูดอสได้ งั้นก็ไปวิ่งมาใหม่ซะเจอร์ไปฮะ ส่งเจอกลับบ้านครับให้โรเจอร์วิ่งมาใหม่นะ เมื่อกี้มันไม่ดีพอนะครับ ครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะเฮ้ย โอ้ยเกลียดตอนเที่ยงมากเลย มองอะไรก็ไม่ทันนะผมหันมาอีกทีแตกครับผมโอ้โห ตรงกลางเรามีใครอยู่ไหมโอเคโอ้โหตายหมดแล้ว โอ้ยไม่นะ ไม่ได้ละคลิปนี้ไม่เอาตานี้ฮะเอาตาใหม่แล้วกันนะฮะ
ตัดออก
ได้
ออกอากาศ
มันเล่นไม่ได้มันกระตุกฮะ ไม่ล้มเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผม4วิสุดท้ายฮะ เฮ้ยชนะเฉยเอาดีไหมเนี่ย
名実ともに俺たちは世界一の海賊団だ。
แต่ชนะ ลงเหมือนเดิม